ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤษภาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน หนึ่ง เปโตรบทที่ห้า ข้อที่หกกล่าวไว้ดังนี้ว่า เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงยกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควร และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ หก ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเรา อาเมน วันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่เจ้าคิดจงยอมรับสถานการณ์เหล่านั้นทันที ลูกเอ๋ย อย่าปล่อยให้ความรู้สึกเสียดายครอบงำจิตใจจนกลายเป็นความขุ่นข้องหมองใจ จงจำไว้ว่าเรามีอำนาจครอบครองอยู่เหนือทุกๆสถานการณ์ของเจ้า และจงถ่อมตัวลงภายใต้หัตถ์อันทรงฤทธิ์ของเรา จงยินดีในสิ่งที่เรากำลังทำกับชีวิตของเจ้า แม้ว่าสิ่งนี้จะมากเกินความเข้าใจของเจ้าก็ตาม เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ในเรามีทุกสิ่งที่เจ้าต้องการ ทั้งสำหรับชีวิตนี้และชีวิตหน้า จงอย่ายอมให้ผลกระทบของโลกนี้เข้ามาทำลายความคิดของเจ้า หรือดึงความสนใจของเจ้าออกห่างจากเรา การพยายามให้ดวงตาของเจ้าเพ่งมองมาที่เราเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เป็นความท้าทายสูงสุดของเจ้า เมื่อเราเป็นศูนย์กลางของความคิดของเจ้า เจ้าก็จะสามารถมองดูสิ่งที่เกิดขึ้นจากมุมมองของเราได้ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ผู้ประเสริฐทรงช่วยสิทธิ ให้ เราอ้อนวอนต่อพระองค์ ถ้าสหายดูหมิ่นเกลียดชัง ท่าน จง เร่งนำ สิ่งเขาเฝ้า แล้วทรงยื่นพระหัตถ์รับท่าน ไว้ ท่าน จึงได้รับความบรรเทา จง ทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ จง ทูลทุกสิ่งต่อพระองค์